อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำเช่นไร
ฮัลโหล
ฮัลโหลเอม แกอยู่ไหนแล้วเนี่ย จะถึงเวลาสอบแล้วนะ
ซันตื่นเร็วซัน ตื่นเร็วแกจะสอบแล้ว
จะรีบไปไหนแต่เช้าครับเนี่ย
มีสอบ9 โมงค่ะ
ครับ เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ฮัลโหลเมย์
อยู่ไหนกันแล้วอะ
กำลังจะไปเปลี่ยนชุดที่หอ
รีบมาด่วนๆเลย
นักศึกษาทุกคนเข้าห้องสอบได้แล้วนะครับ เชิญครับเชิญนักศึกษาทุกคนเลยนะครับ เชิญครับ
ไม่น่ากินกันดึกเลยอะ ฮัลโหล เพิ่งออกจากหออะ กำลังไปเนี่ย
เหลือเวลาอีก5 นาทีนะครับผมจะปิดห้องสอบแล้ว ถ้าไม่เข้าตอนนี้จะถือว่าสละสิทธิ์สอบนะครับ
เจอแล้วนะแก
ถึงเวลาสอบแล้วนะครับผมจะปิดห้องสอบแล้ว
ขออีก5 นาทีไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้ครับ
เร็วๆสิแก จะทันไหมอะแก
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
สวัสดีเร็วเลยดูตามหมายเลขเลยนะ ผมจะปิดห้องสอบแล้วนะครับจะเข้าหรือไม่เข้าครับ
ค่ะ
เร็วเลยครับ
ห้องล็อกไปแล้วอะแก ขอห้องสอบได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับนี่มันเลยเวลามาเยอะแล้ว
อาจารย์ช่วยพวกหนูหน่อยนะคะ
ถ้าจะให้ผมแนะนำนะพวกคุณอย่าพยายามดีกว่า ถ้ายังอยากจะเรียนที่นี่ต่อ
ทำไมคะ
ก็พวกคุณมาก็ไม่ตรงเวลา แล้วนี่มากันเนี่ย กลิ่นแอลกอฮอล์หึงเลย ถ้าเรื่องนี้รู้ถึงคณบดีพวกคุณซวยแน่ เอาว่าวันนี้พวกคุณกลับบ้านไปก่อนดีกว่า แล้วค่อยมาขอสอบซ่อมกับอาจารย์รายวิชาทีหลัง แต่คุณจะได้คะแนนครึ่งเดียวของคะแนนสอบที่คุณทำได้
ไม่เป็นไรนะแก ยังไงก็ยังสอบซ่อมได้อยู่อะ
ไอ้โต ตื่นเถอะมึงจะเที่ยงแล้ว โต ไอ้โต ตื่นเถอะมึงจะเที่ยงแล้ว โอ้ ทำไมปวดหัวจังวะ
ไงหนุ่มๆแข่งกันละสิท่าหึ
ปวดหัวมากอะแม่
อ่ะลูกน้ำมะพร้าว
โอ้เขาซื้อมาให้น่ะ เห็นเขาบอกว่าอ่านดูในเน็ตแล้วช่วยแก้เมาค้างได้ เดี๋ยวแม่ไปดูหน้าร้านก่อนนะลูก
ครับแม่
แล้วไงต่อ จะไปดูโอแข่งแบด หรือนอนต่อ เฮ้ยเติร์กมึงช้าเนี่ยเห็นไหมโอ้แข่งเสร็จแล้วเนี่ยแพ้ด้วย
รู้ว่าวันนี้มีแข่งอ่ะ ทำไมไม่นอนให้มันพอ ผลมันออกเป็นแบบนี้ไง ไป
แค่แพ้เอง
ทำไมโค้ชต้องอารมณ์เสียขนาดนั้นด้วยวะ
ไง หายเมายัง
เมื่อคืน เราขอบคุณโอมากนะที่
เฮ้ยไม่เป็นไรเรื่องแค่นี้เอง
แพ้แบบนี้โอก็ไม่ได้เป็นตัวแทนมหาลัยแล้วสิ
ไม่เป็นไรหรอก ปีหน้ายังมี ไปเถอะไป
อ่ะถือเป๋าให้
อ่ะไป เติร์ก ไป
สนับสนุนโดย The Mall Group
แต่งเพลงตอนไหนดีที่สุดรู้ป่ะตอนอกหักนี่รู้เว้ย
เชื่อพี่ นักดนตรีเก่า
วันเกิดแกจะไปเลี้ยงที่ไหน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อยากให้เธอได้รับรู้ฉันรักเธอ ฉันนั้นควรต้องทำฉันไร